สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วการประชุมถูกจัดขึ้นที่รัฐสภาภายหลังจากจบงานเทศกาลเปิดประเทศเทมเพสมันเป็นวันอันแสนโกลาหลเหล่าสมาชิกสภาต่างส่งเสียงโหวกเวกฮินาตะซาคากุจิเป็นแขกอีกคนที่คอยเฝ้าสังเกตการประชุมเธอได้รับคำเชิญให้มาเข้าร่วมงานในฐานะคนรู้จักของจอมมารริมุรุฮินาตะจะปฏิเสธพวกเขาเลยก็ย่อมได้เพราะศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิมไม่ได้สังกัดอยู่ภายใต้สภาดังเช่นสมาคมอิสระเรียกว่าเป็นองค์กรผู้ให้ความร่วมมือแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิงมากกว่าและในฐานะหัวหน้าองค์กรนั้นไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่เธอจะต้องปฏิบัติตามคำเชิญทว่าหลังจากได้ฟังวาระซึ่งถูกหยิบยกขึ้นมาอภิปรายในสภาฮินาตะกลับตัดสินใจจะเข้าร่วมงานนี้ด้วยวาระการประชุมดังกล่าวเกี่ยวกับความเหมาะสมที่จะให้เทมเพสเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภาทิศทางของมติมีส่วนสำคัญต่อการทำความเข้าใจแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับนานาประเทศฝั่งตะวันตกในอนาคตเป็นอย่างยิ่งมันจึงเป็นสาเหตุให้เธอมาอยู่ณที่แห่งนี้ทว่าฮินาตะผู้ตัดสินใจเช่นนั้นกลับกำลังเหนื่อยหน่ายกับการประชุมอันแสนวุ่นวายตรงหน้าเธอเป็นผู้รับผิดชอบจัดการทุกอย่างเวลาจัดประชุมด้วยเหตุนี้งานจึงดำเนินไปอย่างไร้ข้อขัดแย้งใดๆแถมยังลงมติปิดการประชุมได้ในเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นอย่างเลวร้ายที่สุดคือการใช้อำนาจปิดปากให้เงียบกันซึ่งฮินาตะนิยมใช้วิธีนั้นมาตลอดจนถึงปัจจุบันแม้แต่การประชุมของเทมเพสที่เธอเข้าร่วมมาก่อนหน้านี้ถึงจะมีแต่พวกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแสนจะน่าละอาทว่าในหัวข้อสำคัญกลับลงมติเห็นชอบกันอย่างง่ายดายภาพราวกับฝันกลางวันเหล่านั้นคือสิ่งที่ฮินาตะไม่อาจทำใจเชื่อได้เลยถึงเรื่องนั้นจะเป็นกรณียกเว้นแต่ก็น่าจะเจรจาให้มันสร้างสรรค์กว่านี้หน่อยไม่ใช่หรือไงความคิดดังกล่าวเกาะกุมอยู่ในหัวใจของฮินาตะสำหรับเธอผู้เคยประสบพบเจอแต่การประชุมอันราบรื่นแล้วภาพการโต้เถียงที่แผ่อยู่ตรงหน้านั้นคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากการแสดงจำอวดบนเวทีประเทศนั้นไว้ใจได้นะครับผมมองว่ายังไงก็ควรรับพวกเขามาเป็นพวกเดียวกับเราให้ได้ท่านว่าอย่างนั้นเหรอแต่อีกฝ่ายเป็นถึงจอมมารเชียวนะกับเจ้ามังกรวายุคลั่งคงพอต่อรองได้อยู่หรอกแต่ถ้ามันโกรธขึ้นมาเราจะไม่โดนเล่นงานเอาหรือไม่เห็นต้องกังวลตรงไหนมันก็เหมือนกับจิ้งจอกแอบอ้างบารมีเสือตัวจอมมารเองอาจจะไม่มีพลังอะไรด้วยซ้ำเหลวไหลหน้าถ้างั้นเรื่องที่สูสีกับท่านฮินาตะล่ะจะว่ายังไงเราควรมองว่าจอมมารนั่นแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเขาเองไม่ใช่หรอพวกเขาโยนความเห็นที่ไม่น่าพิสมัยใส่กันไปมาอยู่อย่างนั้นฮินาตะคิดว่าโง่เง่าสิ้นดีฉันนั่งอยู่ตรงนี้แท้ๆยังอุตส่าห์พูดประเด็นนั้นออกมาได้เนอะแต่ท่าทีไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรนั่นมันสุดยอดจริงเธอยกย่องในตัวพวกเขาจริงๆที่กล้าพูดเรื่องความเก่งหรือไม่เก่งต่อหน้าตัวเธอแบบนั้น จะดีหรือครับ จอมมารริมุรุประกาศตนว่าเป็นผู้นำมหาพงไพรแห่งจูราไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้พูดในงานเปิดประเทศว่าจะไม่ปล่อยให้อสูรออกไปถึงบริเวณชายป่าอีกด้วย เรื่องนี้มันมีความหมายมาก ขอให้แต่ละท่านช่วยไตร่ตรองกันให้ดีๆ ก่อนลงมติเถอะนะครับใช่แล้ว ในกลุ่มประเทศของพวกเราเต็มไปด้วยประชากรที่ต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวอสูรอยู่ทุกวันคืน คำพูดของจอมมารจะช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้ ซึ่งอันที่จริงตั้งแต่สถาปนาเทมเพสขึ้นมา ความเสียหายที่เกิดจากอสูรก็ลดลงไปมากเหมือนกัน อสูรในมหาพงไพรแห่งจูรา มีจอมมารริมุรุคอยควบคุมอยู่ ประเทศที่หันหน้าเข้าหาชายแดนอันยาวเหยียดนั้น เลยพลอยได้รับผลประโยชน์ไปด้วย ประเทศที่ข้องแวะกับเทมเพส ประเทศอื่นๆที่ถูกคุกคาม หรือประเทศซึ่งปลอดภัยกว่าที่กระจายตัวอยู่ทั่วเขตแดน ด้วยจุดยืนที่ต่างกัน ความคิดเห็นจึงต่างออกไปชาติที่ต้อนรับการปกครองของจอมมารริมุรุ คืออาณาจักรต่างๆที่ติดต่อกับเทมเพส พวกเขาเข้าร่วมงานเทศกาลเปิดประเทศ และเห็นสภาพความเจริญของบ้านเมืองเข้ากับตา เทมเพสอาจเป็นแดนอสูร แต่หากมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชาติตนโดยตรง พวกเขาก็ยินดี นี่คือความเห็นของประเทศในกลุ่มดังกล่าว ส่วนประเทศต่างๆที่ถูกคุกคามนั้น ไม่อาจตัดสินใจรับมือได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจัดการกับอสูรภายใต้ความคุ้มครองของสมาคมอิสระและครูเซเดอร์ กองทัพประจำประเทศมีขนาดเล็ก และอยู่ในสภาพที่ไม่อาจเคลื่อนไหว โดยขาดการไต่ตองได้ เพียงแค่คิดว่าต้องรักษาสถานะของตัวเองไว้ ไม่ว่าประเทศไหน ก็พยายามอย่างสุดความสามารถด้วยกันทั้งนั้น ประเทศที่มีไหวพริบจะวางแผนว่าสามารถใช้เทมเพสเป็นเครื่องมือได้หรือไม่ทว่าบางแห่งกลับส่งคนไปร่วมงานเทศกาลเปิดประเทศอยู่บ้าง ซึ่งประเทศเหล่านั้นล้วนเป็นชาติที่ไม่ไว้ใจอสูรมาตั้งแต่แรกทั้งสิ้น พวกเขาคือแคว้นเล็กๆที่มีความเห็นขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ทั้งยังมีจุดยืนไม่มั่นคงต่อการเข้าเป็นพวกกับทุกฝ่าย และหากจะกล่าวถึงอาณาจักรใหญ่ อันเพียบพร้อมไปด้วยความสงบสุขทางสังคม กับบรรดาเมืองขึ้นต่างๆนั้น พวกเขามีท่าทียอมรับในเบื้องต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นความเห็นจากผู้ที่อยู่ในสถานะปลอดภัยที่ปรึกษากันแล้วว่าพวกตนจะได้รับผลประโยชน์อย่างไรบ้าง สำหรับพวกที่ตอบโต้ความคิดเห็นเหล่านั้น ได้แก่คนประเภทที่มีสถานะเคลือบแคลงใจกับนโยบายของจอมมารริมุรุ หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา คนที่จะตกเป็นเป้าโจมตีของจอมมารก็คือตัวพวกเขาเอง เพราะหลับหูหลับตาเชื่อเช่นนั้น จึงต่อต้านอย่างรุนแรง จนถึงกับกลด่าประเทศซึ่งหันหน้าเข้าหาเทมเพสอย่างจริงจัง ว่าเป็นคนทรยศหักหลังที่ถูกจอมมารหลอกไปในที่สุด จากข้อดีข้อเสียซึ่งขัดแย้งกันมาจนถึงตอนนี้ จึงไม่แปลกหากการประชุมจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เมื่อมองจากสายตาของพระเจ้าคงเห็นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากเรื่องงี่เง่าไร้สาระ ทว่าบรรดาประเทศสมาชิกส่วนใหญ่นั้น ต่างพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ฮินาตะจึงอดทนอดกลั้นเอาไว้ แต่กระนั้น ยอมพิจารณารับพวกเขาเถอะ ถ้าเขาบอกว่าจะเป็นพันธมิตรด้วย เราก็ยินดีต้อนรับ แต่ขอของฝากติดไม้ติดมือมาให้สักหน่อยแล้วกันแต่พวกเขาต้องพิจารณาจุดยืนให้ชัดเจน ว่าคิดจะเคารพกฎหมายระหว่างประเทศที่พวกเราบัญญัติไว้หรือไม่ ที่มีปัญหาคือสมาชิกสภาที่สังกัดอยู่ในอาณาจักรใหญ่ พวกเขามีข้อมูลระดับหนึ่งมาตั้งแต่ต้น และด้วยข้อมูลนั้นยังปลุกปั่นการประชุมอันแสนวุ่นวายให้ยิ่งโกลาหลเข้าไปอีก วัตถุประสงค์นั้นชัดเจน พวกเขาลงมติเอาไว้แล้ว ที่เหลือก็แค่ชี้นำเส้นทาง ซึ่งจะพาไปยังจุดมุ่งหมายอย่างแนบเนียนเท่านั้นความเขาคือบาป การไม่รู้ข้อมูลที่ถูกต้อง ก็อาจสร้างความเสียหายอย่างมหันต์ พวกเขาหลอกให้ผู้อ่อนแอ เสียคะแนนเสียงอันมีค่าของตัวเองไป อย่างไรก็ตาม ดูท่าผลการลงคะแนนเสียงจะเห็นชอบให้เทมเพสมาร่วมเป็นสมาชิกสภาสินะ ถ้างั้นก็เข้าทางฉันพอดี ฮินาตะคิดเช่นนั้น ความคิดเห็นของอาณาจักรใหญ่ พ้องกับความตั้งใจของฮินาตะ แม้ไม่เป็นธรรมต่อประเทศเล็กอันอ่อนแอ แต่เธอก็เห็นว่ามันถูกต้องแล้ว ที่จะปิดปากเงียบต่อไป แค่ต้องใช้ความอดทนนิดหน่อยเท่านั้น ความเห็นของจอมมารริมุรุจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ที่สำคัญคือเราได้ประโยชน์หรือเปล่าต่างหากใช่แล้วล่ะ ตอนนี้ข้าก็ติดใจความเคลื่อนไหวของบุรพาอยู่เหมือนกัน ไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่จะปฏิเสธ ไม่รับกำลังรบของจอมมารเข้ามาเป็นพันธมิตร เดยุคแห่งอาณาจักรโรสเทีย ผู้กุมอำนาจคนหนึ่งในสมาชิกสภา โยฮันโรสเทียปีปากพูดถึงความเป็นไป ในจักรวรรดิตะวันออกขึ้นมา คำพูดของโยฮันเรียกเสียงฮือฮาให้กับเหล่าสมาชิกสภา จากนั้นจุดสนใจในงานจึงย้ายมาบรรจบอยู่ที่เขาแต่เพียงผู้เดียวในที่สุดก็เข้าประเด็นสักทีสินะ ฮินาตะครุ่นคิดถึงจะอารัมภบทยืดยาวไปหน่อย ทว่านี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าขุนนาง การเปิดศึกลองเชิงดูว่าอีกฝ่ายรู้ข้อมูลถึงขั้นไหน เมื่อมั่นใจในสถานภาพของตนเองแล้ว จึงค่อยเผยเขี้ยวเล็บออกมานั้นเป็นวิถีของพวกเขา แล้วโยฮันคล้ายจะคุมกระแสของที่แห่งนี้ไว้แล้วทุกท่านคงพอทราบกันดีแล้วว่าจักรวรรดิตะวันออก นัสกานัมเรียมอูเมเลีย คือจักรวรรดิแห่งทิศบุรพามีความเคลื่อนไหวในแวดวงทหารอยู่ พ่อค้าซึ่งเข้าออกที่นั่นรายงานมาว่า ดูเหมือนพักหลังพวกเขาจะกำลังจัดการฝึกซ้อมกองพลกันอย่างเต็มที่ ที่ประชุมเงียบสงัดอีกครั้งด้วยคำพูดของโยฮัน ฮินาตะรู้ข้อมูลตรงนี้ดี ราชาคนแคระกาเซลเองก็ย่อมรู้เรื่อง ในฐานะอาณาจักรเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันกับจักรวรรดิดังกล่าว เขาเข้าถึงความเคลื่อนไหวในจักรวรรดิโดยผ่านทางการขายยาฟื้นฟูและอาวุธยุทโธปกรณ์ เนื่องจากอาณาจักรคนแคระวางตัวเป็นกลาง กษัตริย์กาเซลคงทำได้แค่เพียงปิดปากสนิทเพื่อรักษาความลับเอาไว้ และแน่นอนว่าริมุรุก็ย่อมรู้เช่นเดียวกัน หลักฐานคือการที่เขาอวดเทคโนโลยีในงานเทศกาลเปิดประเทศนั่นเอง ริมุรุพูดออกมาหน้าตาเฉยว่ามันคืองานที่พวกนักวิจัยเอง ซึ่งไม่ใช่แน่นอนที่พวกเขาพูดต้องเป็นการข่มขู่กษัตริย์กาเซลไม่ผิดแน่ เรียกว่าข่มขู่อาจจะเกินไปหน่อย แต่ตอนนี้เทมเพสกำลังผลิตยาฟื้นฟู ริมุรุจึงจำต้องพูดแบบนั้นออกไปโดยปริยายประมาทไม่ได้เลยจริงๆ ทั้งที่รู้ความเคลื่อนไหวในจักรวรรดิ แถมยังดักคอเรื่องที่กษัตริย์กาเซลปิดปากเงียบเอาไว้อีก คงมองการไกลจนวางแผนป้องกันไปถึงไหนตอนไหนแล้วละมั้ง พูดได้คำเดียวว่าเหนือชั้นสุดๆไปเลย ฮินาตะรู้สึกเช่นนั้น เธอเข้าใจผิดถึงขนาดคิดว่าริมุรุห้าวหาญ โดยที่เจ้าตัวไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวด้วยเลย อย่างไรก็ตาม ข้อมูลเหล่านี้คือสิ่งที่ฮินาตะไปล่วงรู้มา ทว่ามันกลับเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่งสำหรับสมาชิกสภาเกินครึ่ง ซึ่งรวมตัวกันอยู่ที่แห่งนี้ทุกคนต่างประหลาดใจกันยกใหญ่ พร้อมตั้งตาคอยในสิ่งที่โยฮันกำลังจะเอ่ย พวกเขาเก็บข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะจำเป็นต้องคิดหามาตรการคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ประเทศของตน อาณาจักรยักษ์ใหญ่ ซึ่งจัดทัพสำรองเตรียมไว้แล้วยังพอทำเนา แต่อาณาจักรขนาดเล็กไม่มีความพร้อมมากพอที่จะค้ำจุนกองกำลังของตน นับจากยามสงบสุข ดังที่กล่าวไปข้างต้นว่า สัดส่วนกองทัพของพวกเขานั้นแคบนัก แม้การระดมพลทหารรับจ้างจะเป็นกระแสหลักในช่วงสงคราม ทว่าถ้าหากแต่ละประเทศเริ่มกักตุนกำลังรบในคราวเดียว แรงงานย่อมขาดแคลนลงไปตามหลักเหตุและผลเย็นไว้ก่อนทุกท่าน การเคลื่อนไหวของจักรวรรดิไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตอนนี้เสียหน่อย เรามาคิดแผนรับมืออย่างค่อยเป็นค่อยไปกันดีกว่า โยฮันพูดด้วยน้ำเสียงจูงใจ อย่างที่ฮินาตะคิดไว้ ประเด็นสำคัญกำลังจะเริ่มต้นนับจากนี้ไป แล้วท่านจะทำยังไงล่ะ ทันทีที่สมาชิกรายหนึ่งเปล่งเสียงออกมา พวกที่เหลือก็ว่าตามกันเป็นขบวนข้าเห็นชอบว่าสภาควรรับพิจารณาเทมเพสเข้าเป็นสมาชิก โยฮันลงความเห็นอย่างหนักแน่น เพื่อสังเกตปฏิกิริยาตอบสนองรอบตัว เพียงเท่านั้นบรรยากาศในที่ประชุมก็เปลี่ยนไป กระทั่งบรรดาผู้หวาดกลัวจอมมารแปลกหน้า ยังตระหนักได้ว่าจักรวรรดิตะวันออกนั้น เป็นภัยอย่างแท้จริง แม้เทมเพสจะเป็นดินแดนอสูร แต่จิตใต้สำนึกของความเป็นมนุษย์ทำให้พวกเขาสามารถเจรจาต่อรองได้ตามปกติ เทียบกันแล้วจักรวรรดิกลับเป็นศัตรูโลภมาก ที่อยากจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง เพราะความเป็นมนุษย์เหมือนกันสมาชิกสภาจึงอ่านปลายทางออกว่าพวกตนมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ให้กับการต่อสู้ไปในที่สุด ชนชั้นผู้นำทุกคนต้องถูกเข่นฆ่าเป็นแน่ จักรวรรดิคือรัฐทางการทหารอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีประวัติบุกยึดดินแดนมากมาย และเติบโตมาจนถึงปัจจุบัน พวกเขารับมือกับชาติศัตรูอย่างเต็มกำลัง แม้กระทั่งนานาชาติประเทศฝั่งตะวันตก ยังต้องตกเป็นเป้าของความหวาดกลัว สมาชิกสภาหลายต่อหลายคน ส่งเสียงเห็นชอบในข้อเสนอของโยฮัน เมื่อตัดสินทิศทางได้แล้ว ประธานการประชุมก็เปล่งวาจาออกมาว่า เงียบเสียงหน่อย จากนั้นการลงคะแนนจึงเริ่มต้นขึ้น ตามการชี้นำของประธานที่ประชุม เมื่อปลุกปั่นให้ทุกคนกลัวได้แล้ว ต่อมาคือการกดดันให้ยอมรับ โยฮันช่างมีฝีมือยอดเยี่ยม สมกับเป็นชนชั้นผู้ดีเสียจริง นี่ก็ตรงตามแผนที่เขาวางไว้หรือเปล่านะ ถึงอย่างนั้นตั้งแต่เข้าเรื่องมาก็ยังนานอยู่ดี ฮินาตะคิดเช่นนั้น ฮินาตะดำรงสถานะบุคคลที่สาม ซึ่งไม่มีสิทธิ์ออกเสียง เธอเฝ้าสังเกตการประชุมจากมุมมองอันสุขุม และเข้าใจมันได้เป็นอย่างดี เรื่องทั้งหมดคือละครปาหีที่ถูกกำหนดเค้าโครงเอาไว้แล้ว เธอโล่งใจที่มันน่าจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ กว่าแปดชั่วโมงผ่านไปนับตั้งแต่เริ่มเปิดประชุม แม้จะมีการพักคั่นเวลา ทว่าความอ่อนล้าก็ไม่อาจบรรเทา ซึ่งนั่นไม่ใช่อาการทางกาย หากแต่เป็นจิตใจ ด้วยเหตุนี้ฮินาตะจึงรู้สึกเหนื่อยล้ากว่าปกติถึงอย่างนั้นก็มีแต่คำถามไร้สาระเต็มไปหมดเลยนะแค่บอกกันตรงๆว่าอยากควบคุมไม่ให้จอมารริมุรุทำอะไรตามใจเสียก็สิ้นเรื่องฮินาตะคิดสุดท้ายแล้วที่พวกเขาเรียกเธอมาก็เพื่อการนี้หากรู้จักริมุรุก็ว่าไปอย่างแต่คนไม่รู้จักย่อมมองอีกฝ่ายว่าเป็นจอมมารพอเชิญคนพวกนั้นเข้ามาประชุมใจจริงพวกเขาจึงคิดว่าต้องเตรียมการคุ้มกันให้แน่นหนาเพื่ออีกฝ่ายเกิดกระทำการรุนแรงขึ้นมากรณีนี้แยกออกมาเป็นคนละเรื่องกับริมุรุสำหรับฮินาตะนั้นพวกสมาชิกสภานับว่าวางใจได้ทีเดียวพูดจาอ้อมค้อมไปมาคือเทคนิคในการต่อรองของขุนนางที่บอกว่าจักรวรรดิเคลื่อนไหวก็เป็นเพียงคำขู่ธรรมดาเท่านั้นต่อให้ทำจริงคงหนีไม่พ้นแค่การเคลื่อนไหวแสดงพลังทั่วไป เพราะการจะบุกรุกฝั่งตะวันตกอย่างเต็มตัวนั้นต้องคอยตามเก็บสิ่งกีดขวางซึ่งกองเท่าภูเขาเหล่ากาเสียก่อนเช่นเดียวกับมหาพงไพรแห่งจูราและประเทศแห่งยุทธภัณฑ์ดราก้อนริมุรุหรือกษัตริย์กาเซลต้องเตรียมรับมือกับจักรวรรดิอยู่เป็นแน่ทว่าสำหรับฮินาตะแล้วเธอคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรหากจักรวรรดิจะลงมือขึ้นมาผลโหวตประกาศออกมาเป็นอันว่าเทมเพสได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมสภาด้วยคะแนนเสียงสนับสนุนจำนวนมหาศาลเท่านี้สหพันธรัฐจูราเทมเพสเป็นที่ยอมรับในฐานะผู้ร่วมอุดมการณ์ของพวกเรา เราจะส่งจดหมายเชิญไปยังสหพันธรัฐจูราเทมเพสซึ่งเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องโดยตรง หลังจากสำรวจความตั้งใจของพวกเขาในการเข้าร่วมสภาแล้ว จึงค่อยเริ่มเปิดการหารือครั้งต่อไป จบการประชุม ประธานสภาประกาศก้าวอย่างน่าเกรงขาม การหารือสิ้นสุดลง หลังจากนั้นค่อยว่ากัน แต่คราวนี้เลิกยุ่งกับพวกขุนนางดีกว่า ฮินาตะตั้งใจแน่วแน่ และก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ